ส่วนที่ระยองครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับจับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็อสเนี่ยตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดโดยไม่บอกล่วงหน้านะครับประกาศกร้าวที่จะใช้ยุทธวิธีทุกอย่างเพื่อปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดและผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ตั้งเป้าให้ระยองเป็นจังหวัดนำร่องปลอดจากยาเสพติดครับ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับท่านเป็นประธานมอบนโยบายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ตามนโยบายของมหาดไทยและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พอประชุมเสร็จเนี่ยนะครับ ก็มีการปิดห้องประชุมครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องนั้นทั้งหมดและอสด้วยตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดโดยที่ท่านไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับ ซึ่งผลออกมาก็เป็นที่โล่งใจครับไม่พบผู้ใดมีสารเสพติดในปัสสาวะครับ ซึ่งทางจังหวัดระยองเนี่ยได้มีการดำเนินการจัดการเรื่องของยาเสพติดในขั้นเด็ดขาดตามนโยบายของปลัดกระทรวงมหาดไทย ทั้งการพัฒนาฟื้นฟูและปราบปรามโดยใช้ตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็ประกาศเป็นวาระเร่งด่วนให้จังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องของประเทศจังหวัดแรกให้ปลอดจากยาเสพติดด้วยครับ ซึ่งก็จะใช้มาตรการทั้งวิธีการกดดันและมาตรการขั้นเด็ดขาดกับผู้ค้ายาเสพติดไม่ให้อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองส่วนเรื่องของการลงโทษจะดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อไม่ให้เป็นภาระของสังคมตั้งเป้าต้องเป็นรูปธรรมภายใน6เดือนส่วนวาระเร่งด่วนเรื่องที่2คือจะต้องเดินหน้าส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อนำรายได้เข้าจังหวัดระยองให้ได้มากที่สุดรวมถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยนะครับ